เอิร์น จิรวรรณกอดลูกทะเบียนร่ำไห้หลังสามีย่องพานางงามดังเข้าบ้าน หลังลือสนั่นขาเตียงของอดีตนักร้องชื่อดัง เอิร์น จิรวรรณกับสามีกำลังจะหัก เพราะมีมือที่ 3 เป็นถึงอดีตนางงามทำเอาเอิร์นต้องเปิดปากกรณีอดีตนางงามน้ำเพชรมาถ่ายรูปบนมอเตอร์ไซค์ของสามี และนั่งทับรอยบนรถหรูที่เธอและสามีนั่งในวันวิวาห์เอิร์นบอกว่าแต่งงานกับสามี 5 ปี ลูก 2 คน โดยคบกัน 1 ปีก่อนแต่งงาน แต่เราปรับตัวเข้ากันได้เร็ว เป็นคนเสียงดัง ทะเลาะกัน เถียงกัน แต่ไม่มีความรุนแรง สามีเสียงดังจะร้องไห้ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว โดยไม่ว่าจะถูกหรือผิดจะพูดกับสามีก่อน ส่วนขาเมาสามีซุกกิ๊กนางงาม เอิร์นบอกว่าเพื่อนส่งไลน์ข่าวนี้มาบอก โทรหาสามีคุยกันปกติ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กกว่านี้อาจจะปรี๊ด เราก็ดูแล้วเขามาทำกิจกรรมคล้ายกัน เป็นกลุ่มขี่รถด้วยกันที่บ้านเรา คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย ถ้ามาที่บ้านเป็นเพื่อน กลุ่มเพื่อนอยู่แล้ว พามาทั้งกลุ่ม น้องเขาขอถ่ายภาพบนรถ จริงๆ ชิลมากกับเรื่องแบบนี้ เราให้เกียรติซึ่งกันและกันกับสามี กับรถซุปเปอร์คาร์รถในงานวิวาห์เขาก็ขอมาถ่ายในบ้านด้วย จริงๆ สามีคิดเยอะเรื่องครอบครัว แต่เขาเพื่อนเยอะ อาจไม่ได้คิด เคลียร์กับสามีเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็ให้เกียรติสามี แต่ผู้ชายก็ไม่มีอะไรไว้ใจ 100% ได้ในโลกความเป็นจริง ส่วนกับน้องเขาหรือน้ำเพชรไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลย เราอยู่เฉยๆ โทรไปก็ไม่รู้โทรไปทำไม เขาทำก็เป็นสิทธิ์ของเขา เรารู้สา